สวัสดีครับ ผมนายพลวิทย์ทองอุ่น ปชสามหกเลขที่แปดครับ วันนี้เราจะมาตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางไกลนะครับ อันแรกครับ ผมจะมาเช็คน้ำมันเบรกก่อนนะครับ น้ำมันเบรกนี้มันจะมีขีด max กับขีด min นะครับ น้ำมันเบรกให้เราเติมอยู่ที่ max หรือไม่ก็อยู่กึ่งกลางของ max กับ min นะครับ ส่วนตัวที่สองนี้จะเป็นน้ำมันคลัตช์นะครับ น้ำมันคลัตช์ก็เหมือนกันเลยนะครับ มันจะมีขีด max กับขีด min นะครับ ให้เราเติม max หรืออยู่ตรงกลางของ max กับ min ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้หม้อพักน้ำนะครับ ให้เราเติมอยู่ที่ max นะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันที่สายพานนะครับ สายพาน สายพานนี้เราต้องทำให้มันตึงนะครับ ให้มันตึงสู้มือ ไม่ห้ามห้ามให้มันหย่อนนะครับ ส่วนต่อไปหม้อน้ำหม้อน้ำนี้เราต้องรอให้เครื่องเย็นเท่านั้นนะครับ ถึงเราจะเปิดได้ ถ้าเครื่องร้อน มันจะมีแรงดันนะครับ มันจะดันน้ำตอนที่เราเปิดพุ่งมันจะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ เวลาเช็คให้เราเปิดนะครับ ให้ดูน้ำ ถ้าน้ำหมดให้เราเติมน้ำกลั่นนะครับ ห้ามเติมน้ำเปล่าครับ ต่อไปจะมาเช็คหม้อแบตนะครับ นี้ขั้วนะครับ เราเช็คที่ขั้ว ถ้ามีขี้เกลือหรืออะไรให้เราล้างออกนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตาแมวนะครับ ให้เราดู ถ้าเป็นไฟเขียวไฟจะเต็มนะครับ ถ้าเป็นไฟแดงจะเป็นควรเติมน้ำกลั่นนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้คือควรชาร์จไฟนะครับ แต่ของเรานี่เป็นไฟเขียวนะครับ แสดงว่าไฟเต็มนะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ จะเป็นน้ำที่จะไปฉีดปัดน้ำฝนนะครับ ที่ปัดน้ำฝนตรงที่ปัดน้ำฝนครับ เราจะเติมน้ำครับเราต้องเติมให้เต็มเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราควรเติมน้ำเปล่านะครับ ห้ามเติมน้ำอื่นนะครับไม่งั้นจะไปเป็นคราบอยู่ตรงกระจกนะครับ เวลาปัด ต่อไปจะไปเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ ถ้าเราชักออกมา อันนี้ให้ทำความสะอาดโดยการเช็ดนะครับยาทิชชู่หรือผ้าที่สะอาดนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมาดูอีกทีครับว่าเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่จะมีขีดบอกครับ ขีดหนึ่งขีดสองขีดสามนี่อยู่ที่ขีดสองนะครับแล้วน้ำมัน ปกติ ต่อไปเราจะไปเช็ค ยางครับ ยางอันนี้มันจะมีขีดอยู่นะครับถ้าดอกยาง เสมอขีดตรงนี้แสดงว่ายางจะเสื่อมคุณภาพครับดอกยางหมดนะครับ ส่วนลม มันจะมีเกจวัดลมนะครับไว้ไว้เช็คนะครับว่าลมยางเราอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่หรือ เราลองบีบดูนะครับ ลมยางนี้เราจะเติมประมาณสามสิบหกนะครับสามห้าสามหก แล้วแต่น้ำหนักของรถด้วยนะครับว่าเราจะทุกหรือไม่หนักครับ แล้วก็จะมีที่ บอกอยู่ครับว่าควรเติมเท่าไหร่ตรงข้างรถนะครับ ที่ติดมากับรถนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า ล้อหน้าเติมสามสิบหกนะครับ ล้อหลังเติมหกสิบห้า ครับ ต่อไปเราจะมาเช็คแสงสว่างนะครับของไฟ เราเปิด ดูไฟหรี่นะครับ ไฟสูงไฟต่ำ อันนี้เราตรวจเช็คดูแล้วครับไฟแสงสว่างแล้วก็ปกติดีนะครับ ต่อมาเราจะมาเช็คข้างในรถนะครับ ให้เราเช็คดู ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวสองข้างก็ปกติดีนะครับ ต่อไปให้เราดูไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินก็ปกตินะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน ก็ปกตินะครับ ต่อไป มาตรง นี้ครับ เราก็ควรเช็ค ล้อกระทะนะครับ ล้อ เสริมข้างล่างนะครับ เวลาปกติ เวลาแบบเรามีปัญหายางรั่วยางแตกนะครับเราจะเอามาเปลี่ยนได้เราต้องเช็คให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องมือไว้ให้พร้อมนะครับ ผมขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ